สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูพัสดุที่ผมเพิ่งแพ็คเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าจะเยอะสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆเลยครับไป นี่ครับ นี่คือพัสดุนะครับที่ผมเพิ่งแพ็คเสร็จนะครับ แพ็คเสร็จหมาดๆเลยนะครับ นี่มีหลากหลายกล่องนะครับ น่าจะประมาณหลักร้อยนะครับ ร้อยสองร้อยกว่าท่านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะเอาไปส่งพี่ที่ไปรษณีย์นะครับแล้วเราจะมาดูบิลนะครับดูสลิปกันว่าจะได้จำนวนทั้งหมดกี่ท่านนะครับ จะได้ทั้งหมดกี่ท่านผมว่าน่าจะมีราวๆเกือบสองร้อยนะครับเกือบสองร้อยครับไม่แน่อาจจะถึงสองร้อยหรืออาจจะทะลุสองร้อยไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมแพ็คเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ได้ยอดขายนะครับที่ พุ่งทะลุนะครับภายในแค่ แค่ไม่กี่วันนะครับอันนี้ก็คือค้างๆรวมกันนะครับในวันของที่เข้าพรรษานะครับเพราะว่าไปรษณีย์ปิดก็เลยค้างพัสดุค้างเยอะแล้วเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่สวน MM Cactus ส่งเยอะขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันว่าพรุ่งนี้เราจะส่งทั้งหมดกี่ท่านนะครับแล้วก็ ผมจะกดเงินไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ไม่รู้ว่าค่าจะส่งจริงๆจะถึงไหมนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเตรียมเงินไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็จะนำเงิน ไปจ่ายค่าจัดส่งนะครับน่าจะมีราวๆเกือบหลักหมื่นนะครับค่าส่ง เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมพัสดุใกล้ๆนะครับ นี่ นี่ครับ มีทั้งกล่อง D กล่อง E กล่อง C นะครับ แล้วก็กล่องศูนย์ ศูนย์บวกสี่นะครับ สอง เอ นะครับ ผมก็จะใช้แค่ประมาณนี้นะครับจริงๆมีศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์แต่ว่า วันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่า ศูนย์ ศูนย์จะเล็กกว่าศูนย์นะครับแต่ของเล็กๆไม่ค่อยมีนะครับวันนี้มีแต่ของใหญ่ๆนะครับเป็นไม้กราฟนะครับไม้กราฟ ไม้กราฟแล้วก็ ไม้ตลาดทั่วไปนะครับ แล้วมีไม้ด่างๆไม้เมล็ดอะไรประมาณนี้นะครับ มีหลายๆท่านสงสัยกันว่า เอ้ย ขายที่ไหนอ่ะ ทำไมส่งเยอะจัง ผมขายอยู่ที่ห้อง ห้องบ้านๆราคาเบาๆนะครับ ขายอยู่ที่ห้องบ้านๆราคาเบาๆ กับห้องรักแคคตัสนะครับ แล้วก็ห้องรวมพล รวมพลคนรักแคคตัสนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นกลุ่มของผมเองอันนี้ ก็มีขายอยู่ประมาณสามกลุ่มนะครับ ลองเข้าไปแอบแฝงอยู่ในนั้นได้เพื่อรอซื้อนะครับ ก็มีพ่อค้าแม่ค้าหลากหลายเจ้านะครับ ลงมามาลงขายกระบองเพชรเช่นกันนะครับ เฟซที่ใช้ขายนะครับ มีอยู่อยู่สี่ชื่อเนาะ สี่ท่าน สี่ทีมงาน สี่แอดมินประมาณนี้ครับ จะมีแคคตัสเจ้าหญิงน้ำทิพย์นะครับ ไปแอดเป็นเพื่อนหรือว่าไปกดติดตามไว้ได้เลย เพื่อที่จะรอซื้อนะครับ ถ้าอยากรอซื้อ หรือว่าท่านอยู่แคคตัสกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็ไปกดติดตามได้ แคคตัสบ้านเฮียนะครับ นี่ชื่อนี้เป็นประวัติการประวัติศาสตร์นะครับ ชื่อนี้ เพราะว่าขายมาตั้งแต่เนิ่นนานครับ อยู่กับเราตั้งแต่เริ่มเริ่มกันเลยนะครับ แคคตัสบ้านเฮียนะครับ แล้วก็จะมีภาคเหนือตอสามเหลี่ยมนะครับ ก็ไปซื้อได้นะครับ แต่ไม่มีตอสามเหลี่ยมขายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ผมสั่งว่าไม่ให้ขายตอสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ให้เก็บไว้กราฟเองนะครับ ทั้งหมดห้ามขายนะครับ สั่งเลยนะครับ ผมสั่งเลยห้ามขายเด็ดขาด แล้วก็หมดแล้วมีสี่ท่านนะครับ ก็ไปกดติดตามกดแอดเพื่อนกดอะไรก็ได้เพื่อรอชมรอซื้อนะครับสี่ท่านนี้นะครับ ส่วนผมกับตันเมธนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้ขายไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วยครับ เพราะว่าเป็นคนชอบเก็บตัวเงียบๆนะครับ ไม่ชอบสุงสิงไม่ชอบพูดคุยกับใครนะครับ หลายคนแอดมามาถามถามมาอะไรก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เพราะบางทีไม่ได้มีเวลานะครับ ต้องไปกราฟไม้เพาะเมล็ดอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่างานที่ละเอียดอ่อนนะครับ เราไม่ได้ให้ทีมงานเราทำนะครับ ให้ทีมงานเราทำแค่ปลูกขายแล้วก็มีหลากหลายอย่างที่ให้ทำตัดตอขุดหนามอะไรประมาณนี้ครับพรวนดินถอนหญ้านะครับ ขายของแพ็คของส่งส่งของนะครับ คุยกับลูกค้านะครับ แต่ทีมงานเราก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบแทนนะครับ ผมก็จะมาบอกนะครับว่าปรึกษาได้อะไรอย่างนี้ สมมติถามกันมาเฮ้ยตอนนี้มันมีเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ ฉีดยาอะไรนะครับ เดี๋ยวถามทีมงานมาได้ เดี๋ยวเขาก็มาถามผมนะครับ ผมก็จะมาตอบนะครับ มาบอกว่าให้ตอบยังไงนะครับ เพราะบางอย่าง ก็รู้กันบ้างไม่รู้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ แล้วผมก็รู้บ้างไม่รู้บ้างอีกเช่นกันนะครับ ก็ต้องขออภัยบางทีเราตอบไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งผ่านฝนมาแค่ไม่กี่ฝนเพิ่งเพิ่งทำนะครับ เพิ่งทำทำมาไม่กี่ทำมาตั้งแต่เรียนปีสองตอนนี้จบปีสี่แล้วนะครับ ก็มีโรงเรือนอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าโรงครับห้าโรงแล้วมีแปลงตออยู่สองเฟสนะครับ อุ้ย มีแปลงตออยู่แค่สองเฟสโรงเรือนอยู่ไม่กี่โรงนะครับ ทำมาตั้งแต่เรียนปีสองเพิ่งจบปีสี่มา สองสาม เดือน สี่เดือนประมาณนี้ครับ ก็มาทำกระบองเพชรอย่างจริงจังนะครับ ก็พยายามที่จะให้ทุกท่านนะครับ ได้ศึกษาจากจากอะไร YouTube เรา แล้วก็มี Facebook Page นะครับ สามารถสอบถามปัญหาผ่าน YouTube ผ่านเพจได้นะครับ ไปกดติดตามเพจได้นะครับ ชื่อเพจว่า เอ็ม เอ็ม Cactus บ้านสวนเมดมิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อชื่อแฟนผมนะครับ ชื่อมิ้นนะครับ ไปติดตามได้นะครับ กดไลค์กดติดตาม มีคลิปวิดีโอมีอะไรลงก็สามารถกดแชร์คอมเมนต์ได้พูดคุยกันได้นะครับ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับ ในนี้ เราก็มาเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นญาติสนิทกันอะไรประมาณนี้นะครับ พวกเราก็ เป็นหนึ่งเดียวเนาะหมายถึงแบบ ใครที่กดติดตามผมอะไรถูกใจผมเนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ เราคือครอบครัว เอ็ม เอ็ม ทั้งหมดนะครับ ปรึกษาถามปัญหาอะไรได้ บางที ผมก็ตอบทันบ้างไม่ทันบ้างตอบช้าบ้างงานเยอะโดนด่าโดนอะไรก็มีนะครับ แฟนคลับมาเข้ามาด่าในแชทบ้าง ถามอะไรก็ไม่ค่อยได้ตอบ <laughs> อย่างนี้ก็ต้องขออภัยก็คือ ถ้าดึกๆช่วงดึกๆจะมาตอบนะครับ บางทีบางวัน งานเยอะดึกจริงก็ไม่ได้ตอบ นะครับ อย่างวันนี้ก็สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็เพิ่งทำงานเสร็จนะครับ เดี๋ยวถ้าอาบน้ำแล้วไม่เพลียมาก อาจจะ ทำคลิปวิดีโอมาลงอะไรอย่างนี้ คลิปนี้ก็จะลงอะไรอย่างนี้ ต้องไปตัดต่อตัดแต่งอีกเที่ยงคืน เสร็จก็ตีหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมาไล่ตอบหรือง่วงจริงๆก็ขออภัย แล้วก็ไม่ได้ไล่ตอบก็ตอบวันอื่นนะครับ ขยับไปเรื่อยๆ ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่มาติดตามนะครับ ติดตาม เอ็ม เอ็ม Cactus นะครับ แล้วก็บางท่านอุดหนุนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สอบถามกันได้นะครับ มีอะไรเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันนะครับว่า จะมีทั้งหมด กี่กล่องค่าจัดส่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะเอาพัสดุนะครับ ไปส่งนะครับที่ไปรษณีย์นะครับ ก็จะมีพัสดุนะครับ นี่หลากหลายกระสอบนะครับ ที่เราใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกพัสดุขึ้นรถสักครู่นะครับ แล้วเราก็จะวิ่งไปส่งกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาพัสดุนะครับ มาใส่ท้ายกระบะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รัดเชือกไว้นะครับ กันพัสดุตกหล่นนะครับ พัสดุปลิวนะครับ ก็มีหลากหลายกล่องเต็มกระบะนะครับนี่ครับ แน่นไปเลย ไม่พอนะครับ ก็ต้องเอาไปไว้ข้างในด้วยครับ ไว้ข้างใน นี่เต็มเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปเลยครับ ไปกันเลย ไปที่ไปรษณีย์ไทยนะครับ ผมก็ไปกับแม่สองคนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกดเงินกันก่อนเนาะ กดเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพื่อไปเตรียมจ่ายค่าส่งนะครับ ก็สตาร์ทรถก่อนเลยครับ ร้อนมากเลยตอนนี้ มีน้ำกันคนละแก้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ คนละแก้ว แล้วก็มีอุปกรณ์เผื่อ เผื่อลูกค้าขอเปลี่ยนที่อยู่ แล้วก็ เผื่อมีลูกค้าที่โอนเพิ่มเติมระหว่างจัดส่งก็จะได้จัดส่งให้ไปเลยนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ไปที่ ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็เป็นทางไปทางเดียวกันพอดีเลยครับ แล้วก็ขับตรงไปนะครับ เดี๋ยวผม ก็ไปกดเงินก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงตู้ เอ ที เอ็ม แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงไปกดเงินสักครู่นะครับ แล้วก็เราก็จะจะไปต่อกันที่ไปรษณีย์นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็กดเงินมาแล้วครับนี่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ไปรษณีย์ต่อนะครับ แล้วเราก็ไปส่งของกันครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมา ถึงที่ไปรษณีย์แล้วนะครับ นี่ เราก็เลี้ยวเข้าไปนะครับ มีรถจอดเต็มเลยวันนี้ จอดตรงไหนดี มุมนี้ละกันนะครับ โอเค ชิดผนังนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะขนของนะครับเข้าไปนะครับ ที่ไปรษณีย์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ตอนจบนะครับว่า เราจะเสียค่าจัดส่งเท่าไหร่และมีลูกค้าทั้งหมดกี่ท่านนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งพัสดุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะมีทั้งหมดกี่ท่านนะครับ แล้วยอดเท่าไหร่นะครับ ดูดูสลิปนะครับ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วยาวมากๆนะครับ <coughs> แต่ว่า เราถ่ายแบบยาวไม่ได้ครับ ก็เลย ถ่ายแบบ เอาวางไว้หน้ารถอย่างนี้นะครับ <coughs> บิลแรกนะครับ บิลแรกก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท่านนะครับ บวกอีกหนึ่งบิลนะครับ อีกหนึ่งบิลสี่สิบหกท่าน รวมเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าท่านนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าท่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ท่านนะครับ ยอด ยอดการ เขาเรียกว่าไง ค่าจัดส่ง
ค่าจัดส่ง
ยอดค่าจัดส่งทั้งหมดนะครับ จ่ายไปนะครับ สิบใบเทานะครับ
เก้าร้อย
ได้ทอนมา เจ็ดร้อยหกสิบบาททั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบบาทนะครับ ทั้งหมดก็คือ
เก้าร้อย
เก้าพันสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ
พันสองร้อยยี่
ค่าจัดส่งทั้งหมด เก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ จ่ายไป หนึ่งหมื่น นะครับ ทอนมาแค่ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ พอได้เหลือค่ากินข้าวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะมาอุดหนุนนะครับ MM_Cactus นะครับ บ้านสวนเมธมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการเลี้ยงกระบองเพชรนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีข้อเสนอข้อสอบถามหรืออะไรคอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะนำไปปรับปรุงแล้วก็มาตอบคำถามให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปแล้วนะครับ ลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย